สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะบาเยิร์นมิวนิกนะคะกำลังตามหากุนซือคนใหม่หลังจากที่โทมัสทูเคิลยืนยันอีกครั้งในสัปดาห์ก่อนนะคะ ว่าเขาจะออกจากตำแหน่งอย่างแน่นอนแล้วนะคะ และสุดานเบียก็ได้ระบุว่าตอนนี้ค่ะ แวนซองกัมปานีก็เป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งสำหรับบาเยิร์นมิวนิกเลย แล้วก็กำลังที่เจรจาไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีข้อตกลงกันนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านกัมปานีนะคะเขาก็จะตัดสินใจภายในสัปดาห์นี้แหละค่ะ แต่ก็หลังจากที่เขาตัดสินใจแล้วนะคะบาเยิร์นก็จะพูดคุยเรื่องเงื่อนไขส่วนตัว โดยที่พวกเขาค่ะก็พร้อมที่จะจ่ายค่าชดเชยให้กับเบิร์นลีย์นั่นเองค่ะ เอริกเทนฮากมีข่าวเตรียมจะย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ หลังจากที่จบซีซั่นนี้ค่ะ ในขณะที่มาเซโล ปอเชติโน่นะคะเขาก็เพิ่งถูกเชลซีปลดพ้นตำแหน่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่มีโอกาสเข้ามารับช่วงต่อเช่นเดียวกับคีแลนแมคเคนนานะคะของทางอิปสวิชทาวน์นั่นเองค่ะ โดยทางสโมสรกำลังพิจารณาตัวเลือกเข้ามาแทนที่ค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีปอเชติโน่แล้วก็แมคเคนนารวมอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าแมคเคนนาเนี่ยกำลังมีข่าวอยู่กับทางไบรตันแล้วก็เชลซีนะคะ ถ้าหากแมคเคนนาเขามีท่าทีว่าจะสนใจไปอยู่ทางเชลซีเนี่ย ทางยูไนเต็ดก็จะต้องหันมาหาปอเชติโน่ที่มีประสบการณ์คุมทีมสูงนะคะ โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ข่าวต่อไปค่ะปอเชติโน่ได้รับเสียงสนับสนุนจากนักเตะของเขานะคะ หลังจากที่ได้ปิดท้ายฤดูกาลด้วยฟอร์มที่ดีค่ะทำให้ข่าวในการออกจากตำแหน่งเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับนักเตะในทีมนั่นเองค่ะ ซึ่งรายงานค่ะได้เปิดเผยนะคะว่านักเตะของเชลซีเนี่ยก็ช็อกหลายๆคนเลยนะคะ เมื่อรู้ข่าวว่ามาเซโล ปอเชติโน่จะออกจากตำแหน่งกุนซือของสโมสร ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าปอเชติโน่เป็นคนที่ได้รับความดีความชอบจากนักเตะในทีมค่ะ ส่วนทางด้านสตาฟก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะแล้วก็ได้รับความเคารพเช่นกันนะคะ และนักเตะค่ะก็ไม่เคยได้รับข้อมูลเลยนะคะว่าปอเชติโน่เนี่ยเขาจะออกจากตำแหน่งกุนซือของสิงห์บลูหลังจบฤดูกาลด้วยการไปเล่นฟุตบอลยุโรปนั่นเองค่ะ บริษัทพนันหลาย ๆ เจ้านะคะ ได้หั่นราคาตกชั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงมาเหลือเพียง 25-1 นะคะ ซึ่งแตกต่างกับทีมหัวแถวรายอื่นอย่างอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลค่ะที่ราคาสำหรับการตกชั้นจะอยู่ที่ 2,000-1 เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังรอฟังผลการตัดสินเรื่องความผิดด้านการเงิน 115 ข้ออยู่ค่ะ และเชลซีก็เป็นอีกทีมที่โดนหั่นราคาตกชั้นเช่นเดียวกันนะคะ หลังที่อัตราต่อรองพวกเขาค่ะอยู่ระหว่าง 20-1 แล้วก็ 16-1 นะคะ เนื่องจากการซื้อขายในยุคของโรมันอับราโมวิชก็โดนสอบสวนแบบนี้เช่นกันค่ะ มากันถึงข่าวสุดท้ายค่ะ เดโกโบยานเกกิสนะคะสองฝ่ายบริหารของบาร์เซโลนาเดินทางมาลอนดอนเมื่อวานเพื่อพูดคุยกับฮันซี่ฟลิกนะคะ ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยอนาคตของชาบี เอร์นันเดสนะคะก็กลายเป็นประเด็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็หลังจากที่เขาเนี่ยก็เชื่อกันว่าโจลาปาต้าประธานสโมสรมองถึงการเปลี่ยนกุนซือสำหรับซีซั่นหน้านั่นเองค่ะ แต่ก็ยังไม่มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะคะ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ส่งสัญญาณว่าชาบี้นะคะทำท่าจะโดนปลดออกจากตำแหน่งถึงแม้ว่าเขาเพิ่งจะเปลี่ยนใจคุมทีมอยู่ต่อนะคะได้ไม่นาน พวกเขาเนี่ยก็มองหากุนซือคนใหม่อยู่นะคะแล้วก็ฟลิกก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของบาร์ซ่าสำหรับการมารับงานคุมทีมต่อจากชาบี้นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะวันนี้เราต้องไปก่อนค่ะ